สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ยาที่ใช้รักษาเชื้อราแต่ละชนิดกันนะครับ มาดูตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือแมนโคเซปนะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือยารักษาเชื้อราโรคใบจุดสีน้ำตาลนะครับ หรือกาบใบเหลือง กาบใบ ไม่เชิงว่ายุบนะครับ มันก็จะออกเหลืองๆแจ้ๆแคะๆแกนๆนะครับ แล้วลักษณะข้าวก็เหมือนจะไม่กินปุ๋ยนะครับ ก็ให้พวกท่านฉีดแมนโคเซปตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะเกิดจากแมลงด้วยมีส่วนด้วยนะครับทำให้โรคแคะแกนก็หลังจากที่เราฉีดตัวนี้ไปแล้ว ถ้ายังไม่เขียวก็แปลว่า ดินตรงนั้นขาดธาตุอาหารแล้วนะครับ เรามาดูตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือไดฟิโนโคนาโซลนะครับ กับอะซอกซิโตบิน อันนี้เป็นคู่นะครับ เป็นยาเชื้อราอีกชนิดหนึ่งกับแบคทีเรีย ยาตัวนี้ค่อนข้างจะรักษาโรคถอดฝักดาบนะครับ หรือโรครวงลีบรวงออกไม่สุดหรือเขาเรียกไงเหมือนตายแท้งอะไรพวกนี้นะครับอะซอกซีโตบินนี่ก็คือโรคแบคทีเรียหรือโรคเชื้อรากาบใบแห้งที่มีลักษณะใบขอบขาวยาวอยู่ด้านนอกนะครับ อาจจะไม่มีภาพประกอบนะครับ แต่ก็คงจะเคยเห็นนั่นแหละนะครับ ที่ทุกท่านเคยเห็นกาบใบเขาจะขาวหมดเลยนะครับ แล้วก็กรอบใบจะออกกรอบๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ถ้าใครเป็นแล้วก็รักษาไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องทำใจอย่างเดียวนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอะโมเล่ครับอะโมเล่นี่เป็นสินค้าที่ใช้ดีมากครับ ระยะออกรวงแล้วหรือระยะตากเกสรนะครับ หลังตากเกสรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ฉีดตัวนี้ลงไปก็จะช่วยรักษาเมล็ดดำเมล็ดด่างนะครับ ก็คือเมล็ดลายเมล็ดดำเมล็ดแบบเขาเรียกอะไรเหมือนป๊อปคอร์นระเบิดอะไรพวกนี้นะครับ คือทำให้ยาตัวนี้ไปเคลือบเมล็ดทำให้เมล็ดมีการเหลืองสวยแล้วก็เมล็ดเต่งตึง เขาเรียกพูดง่ายๆก็คือเหมือนเมล็ดฉ่ำอะไรนะครับ ไม่เมล็ดก็จะไม่ดำไม่เป็นจุดไม่เป็นด่างมากนะครับ ก็จะแพงหน่อยนะครับ สินค้าตัวนี้แต่ถ้าใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ที่เป็นชื่อสามัญที่เขียนอยู่ตรงหน้าฉลากนะครับ ว่าชื่อสามัญก็หามาใช้ได้นะครับ มาดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวต่อไปนี่ก็คือไตรโคนาโซลนะครับ ให้ดูชื่อสามัญไตรโคนาโซลตัวนี้นี่ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นยายอดฮิตเลยนะครับ ว่าเราต้องใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะแตกกอ ระยะโต แล้วก็ระยะตั้งท้องระยะออกรวงนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่อง ถ้าเป็นระยะแตกกอก็เรียกว่าใบจุดหรือเป็นใบเป็นรูปตาเขาเรียกว่าใบเน่า ระยะออกรวง ก็คือว่าจะแก้ ไหม้คอรวงที่ผมเคยแนะนำไปแล้วว่าถ้าเราไม่ฉีดตัวเนี้ย ตรงขอบที่เป็นขาวๆตรงคอรวงอ่ะเขาจะเกิดอาการไหม้นะครับ โรคเหล่านี้ก็จะเกิดจากน้ำค้างฝน แล้วก็อากาศปิดนะครับทำให้เกิดได้ก็ฉีดตัวนี้ป้องกันไว้จะทำให้ ข้าวเราไม่เป็นเชื้อราคอรวงนะครับ ก็ใช้ดีนะครับผมแนะนำเลย ก็ทุกตัวที่แนะนำมาก็คือยาเชื้อราทั้งหมดนะครับ มาดูตัวต่อไปอันนี้ก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับ คือยาตัวนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าธาตุรองธาตุเสริมนะครับที่เราเอามาใส่ทางดินไม่ได้นะครับต้องฉีดเอาอย่างเดียว ตัวนี้ก็เป็นแคลเซียมโบรอน ฉีดเพื่ออะไรก็ฉีดเพื่อกระตุ้นเซลล์ ผิวหนังของพืชหรือเนื้อในของพืชให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง ทำให้เกิดเชื้อราได้น้อยแมลงเจาะไม่ค่อยเข้านะครับคือทำให้ลำต้นแข็งแรง ใบไม่เฟื้อ ใบไม่เฟื้อไม่เฟ้อนะครับก็จะเหมาะสำหรับข้าวปีมากนะครับตัวนี้ก็คือไม่ใช่ตัวเนี้ยคือแคลเซียมโบรอนให้จำแค่นี้ดีกว่านะครับ ก็จะเหมาะกับข้าวปีมากฉีดบ่อยก็ทำให้ข้าวไม่โตมากครับเหมือนเราจำกัดความสูงของข้าวได้ดีครับ ก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับ ฉีด ควบคู่กับยาเชื้อราได้ทุกชนิดนะครับที่ขึ้นมาในนี้เลย มาดูตัวต่อไปนะครับอันนี้ก็คือกรดอะมิโนนะครับ อะมิโนก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับว่าเราจะเลือกใช้กรดอะมิโนชนิดไหนถ้าใช้ยี่ห้อดีหน่อยข้าวก็ออกมามีคุณภาพหน่อยนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะใช้ของตัวนี้เลยนะครับยี่ห้อนี้หน่อยมันก็จะเป็นยี่ห้อใหม่นะครับเฮอริเอก็ดีนะครับเป็นของต่างประเทศก็ดีเหมือนกัน ก็มีขายตามร้านค้าทั่วไปเลยครับ อันนี้จะช่วยอะไรนะครับช่วยเสริมสร้างเซลล์พืชหรือความแข็งแกร่งของพืชหรือธาตุอาหารที่เราฉีดเข้าไปแล้วก็จะไปย่อยพวกมูลสัตว์พวก สิ่งต่างๆที่ ปุ๋ยทางดินไม่สามารถทำได้แล้วกันนะครับตัวนี้พูดง่ายๆคือฉีดไปแล้วก็ ทำให้บำรุง รากหรือเขาจะลงไปเขาเป็นอินทรีย์ครับกรดอะมิโนเนี่ยเป็นอินทรีย์เพื่อลงไปย่อยนะครับย่อยธาตุข้างล่างที่ไม่สามารถย่อยได้นะครับ ก็มาดูตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ก็พูดง่ายๆก็พวกสังกะสี พวกโมลิบดีนัม พวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้อันไหน อันนี้ก็สามารถใส่รวมกับยาเชื้อราได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไปกลัวอะไรเลยนะครับ ก็ พวกอันเนี้ยถ้าข้าวเป็นเชื้อราต่างๆเนี่ยสามารถใส่ ทุกตัวที่อยู่หรือที่ผมขึ้นไว้หมดเนี่ยเลยครับ ใส่รวมไปได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เราจะต้องดูนะครับว่าข้าวเราเป็นเชื้อราอะไรนะครับ ผมก็แค่เอาตัวยามาให้ดูต่างๆนะครับ แล้วเราก็สามารถหาซื้อตามร้านหรือตามอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ไม่จำกัดนะครับ ก็หาราคาที่ถูกที่สุดนะครับ ผมก็ สรรหามาให้ดูนะครับ ก็ เป็นการแนะนำ ต่างๆก็จะมีเท่านี้แหละครับ ส่วนเรื่องพวกยาเชื้อราฮอร์โมนต่างๆนะครับ เราก็ คือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือข้าวที่เกิดเชื้อราเนี่ย อย่างแรกเลยมันเกิดจากอากาศปิดก่อนเลยนะครับ 2หมอกลงครับ 3น้ำฝนครับ 4ความชื้น ความชื้นนี่คือยังไง คือตรงไหนที่เรา น้ำปล่อยออกยากหรือระบายออกยาก เป็นหลุมๆเหมือนคล้ายๆหนองบึงเนี่ยครับ ปัญหาข้าวตรงนั้นก็จะเป็นโรคเป็นเชื้อราเป็นอะไรบ่อยนะครับ ก็ การใส่ปุ๋ยก็ เว้นได้ก็ดีนะครับ ตรงไหนที่มันงามอยู่แล้วเราก็เว้นไป เพราะถ้าพวกท่านสังเกตดีๆครับ ตรงไหนที่ข้าวงาม ข้าวจะลีบนะครับ ข้าวจะไม่ได้เต็มเม็ดทุกรวงนะครับ สู้พวกแจ้ๆตรงที่เหมือนธาตุอาหารจะไม่ค่อยถึงข้าวโดโดดีๆไม่ค่อยจะเฟื้อใบ พวกอันนี้เมล็ดจะเต็มนะครับ เมล็ดเต็มเมล็ดแข็งแกร่งแมลงไม่กวนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ถ้าตรงไหนที่ลุ่มก็ปัญหาจะเยอะนะครับ ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นแมลงปากดูดนะครับ หรือแมลงปีกแข็ง หรือพวกหนอน พวกผีเสื้อก็จะมาลบมากวนอยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงไหนที่เป็นที่ลุ่ม ส่วนตรงไหนที่เป็นที่ดอนหรือน้ำขังบ้าง ไม่ขังบ้าง ถึงบ้าง ไม่ถึงบ้าง ตรงนั้นก็ เป็นพื้นที่ที่จะไม่ค่อยมีอะไรรบกวนนะครับ เราจะ ทำอะไรสบายนะครับ แต่เรา จะพูดยังไงดีครับ เหมือนสายตาเราเนี่ยจะมองแบบ เหมือนเราไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าข้าวตรงที่ดอนๆเราจะมองเหมือนข้าวเขาไม่สวยครับ หรือใบมันไม่เขียว เราก็จะไปมองที่ลุ่มๆที่เขียวๆเนี่ยดีไปหมดครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าพวกท่านเกี่ยวตรงไหนที่อยู่ใต้ร่มไม้เนี่ย เราจะเข้าใจครับว่าข้าวตรงนั้นน่ะ มันไม่ค่อยได้ข้าวครับมันเป็นแต่ขี้ลีบครับรวงใหญ่จริงแต่ขี้ลีบเยอะนะครับลองสังเกตดูครับ ตอนรถเกี่ยววิ่งเนี่ยข้าวเราจะไม่ค่อยออกหรอกครับ ผมก็ให้เราสังเกตครับ การทำนาจะได้ดีไม่ได้ดีก็ขึ้นอยู่ที่เราสังเกตด้วยนะครับ ถ้าเราเป็นคนช่างสังเกต เป็นคนช่างไต่ตอง พิถีพิถันในการทำนาเนี่ยยังไงก็ได้ผลผลิตดีครับ ก็ ถ้าชอบคลิปผมยังไงก็ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ ผมแชร์ความรู้ ต่อไปนะครับ ว่าจะมีอะไรมาทำให้ฟังหรือพูดให้ฟังนะครับ ก็คนไหนที่ฟังผมพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ ที่ฟังมาถึงตอนนี้ ก็ หมดแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านมาก